เมื่อกี้เข้าเซเว่นแล้วก็ ไปเดินตลาด ซื้อของมา แล้วก็รอพีกะหลออยู่ ได้กล้วยมา2หวี <coughs> อันนี้หวีละ10 บาทนะพี่น้องนะนี่ หวีละ10 บาท ปลาทู3 เข่ง50แล้วก็นี่พีกะหลอเขาซื้อก็ มีขนมมีอะไรของเขาเลย นี้ รอพีกะหลอมาก่อนระวังรอแล้วก็กินถั่ว เมื่อกี้เห็นถังขยะ รัฐบาลพันนา ถังขยะมีเป็นพัน รถขยะก็จอด ว่างๆอยู่ หลายคัน ตอนนี้ก็จอดว่างๆอยู่แล้วคันนู้น สีเขียวๆ ก็จอด แต่ว่าตำบลบ่ายฮี เขาแจ้งว่ารถเสียซ่อมนาน3 เดือนนะครับ ประชาชนต้องเอาขยะไปทิ้งเอง ฝังกลบหรือเผา ผมไม่เข้าใจว่า รถขยะตำบลเนี่ย งบประมาณมันมีแค่คันเดียวเหรอครับ ฝากถามเพื่อนๆหน่อยที่อยู่ตำบลบะฮี หรือตำบลใกล้เคียง ก็ไม่รู้ว่าตำบลบะฮีมีกี่หมู่บ้านนะ แต่ที่รู้ๆก็มีบ้านท่าสองคอนใช่ไหม บ้านหลัก7บ้านนาตะกลางบ้าน นาล้อมอะไรเงี้ย บ้านบางม่วงอะไรเงี้ย ผมไม่เข้าใจว่าทั้งตำบลเนี่ยมันมีงบประมาณมีรถขยะคันเดียวแล้วเอาไปซ่อม3 เดือน คิดตามผมนะครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นเงินเดือนจากภาษีประชาชน งบประมาณก็ของประชาชนนะครับ งบประมาณทั้งแผ่นดินเนี่ยเอามาจ่าย รถขยะคันเดียวตำบลบะฮีเป็นไปได้ไหมครับ เดือนหนึ่งนะครับ ซ่อม ผู้ใหญ่บ้านแจ้งว่า รถ ขนขยะเสีย ซ่อมประมาณ3 เดือน ประชาชนต้อง จัดการขยะเอง เอาเงินภาษีประชาชนไปใช้แล้ว ประชาชนก็ยังเดือดร้อนคือไม่ได้รับความสะดวกสบาย เท่าที่ควร มันเป็นยังไงครับ เงินไปที่ไอ้ ด่านที่เขารบกันเห็นเขาว่าไปเป็นจังหวัดละ100 ล้าน ไอ้ที่ไม่รบกันเนี่ยไอ้แค่เก็บขยะในรถขยะคันเดียว มันมี2 คันได้ไหม มึงเอาไปซ่อมคันหนึ่ง มึงก็เอามาใช้คันหนึ่งหรือไปยืมเทศบาลอื่นๆก็ได้พนาเนี่ย ตำบลพนาเนี่ยเขามีตั้งหลายคัน หรือพังโคนหรือใกล้เคียง มาแก้ความเดือดร้อนให้ประชาชนก่อน หรือยังไง ไม่เข้าใจนะครับตำบลบะฮีครับ ถ้า ตำบลอื่นๆได้ยิน เพื่อคอมเมนต์ผมหน่อย หรือผู้ว่าในอำเภอได้ยินนะครับ ให้ลูกน้องท่านมาตอบคอมเมนต์ผมหน่อยว่า ตำบลบะฮีของผมเนี่ย ที่ผม ขึ้นทะเบียนบ้านอยู่เนี่ย ทำไมเอารถขยะไปซ่อม ตั้ง3 เดือนอะไรมันสั่งมาจาก ต่างประเทศหรือยังไง แปลกไงมันแปลก คือปกติร้านซ่อมเนี่ยถ้าคุณมีเงินสดไปวางเนี่ย เขาซ่อมให้เลย นะครับ งบฉุกเฉินงบอะไรพวกนี้ อบต.คุณต้องมีงบอยู่แล้ว รถขยะคันเดียวข้องใจมากเลย จะไปแก้ปัญหาอย่างอื่นได้ยังไงคุณแก้ปัญหาขยะรถเก็บขยะยังแก้ไม่ได้เลยครับ เนี่ยเรื่องง่ายๆแค่เยอะ ทำเข้าไปถนนนะ คือรถมา จัดถนนถมถนน ไปเก็บขยะไม่มี ไม่ใช่ว่าแต่เก็บขยะรถดูดซ่วมเนี่ยยังไม่มีเลยของเทศบาลมีหรือเปล่า หน้าฝนด้วยพูดไปกินน้ำไป ผีกระล้อยังไม่ออก บ่นนานๆหน่อย นานจะเข้าเมืองก็ดีคนบ้านนอกอะเนาะ วันก่อนตาซ้ายกระตุก ก็มีเพื่อนๆมาซื้อไก่ มาเหมาไก่ไป ถือว่าโชคดี วันนี้ตาขวากระตุก สงสัยบ่นๆอยู่จะโดนกำปั้นอบต. <laughs> ฝากด้วยนะครับท่าน นายกอบต.ท่านนายอำเภอผู้ว่า ผู้ใหญ่บ้าน ตามงานหน่อย ตามผลงานหน่อยว่าที่คุยว่า3 เดือนเนี่ยมันถึงไหนแล้วซ่อมอ่ะ มันซ่อมถึงไหนแล้ว มันจะเสร็จหรือยัง หรือมันร้านซ่อมมันมีร้านเดียวเหรอหรือยังไงหรือว่าร้านซ่อมล็อกสเปคไว้แล้ว หรือ รออะไรหรือรอเงินไปจ่ายเขาหรือยังไง ก็ งงๆรอปีก็รอยังไม่ออกมาเลย คลิปนี้ก็บ่นเท่านี้ก่อนพี่น้อง ฝาก ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ช่วยลงมาดูความเดือดร้อนของประชาชนหน่อย นะครับ ฝนตก ปัญหาก็คือขยะ ส้วมเต็มอะไรพวกนี้ มีไหม รถดูดส้วมเทศบาล รถขยะขอเพิ่มหน่อย ดูดส้วมก็เพิ่ม นะครับงบประมาณขอเลยเพราะว่าเป็นไม่ใช่เงินของพวกคุณนะ เป็นเงินส่วนกลางของประเทศ นะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเคาะหัวใจให้หน่อย สวัสดีครับ